ขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็เรียกร้องปปช.คิดถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับชาวนาในการตัดสินคดีจำนำข้าวระหว่างการลงพื้นที่นะคะคลังกลางขององค์การคลังสินค้าจังหวัดสิงห์บุรีเพื่อมีการตรวจสอบปริมาณและก็คุณภาพในสต็อกข้าวรัฐบาลค่ะ นายยรรยงพวงราชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมด้วยผู้ประกอบการค้าข้าวเดินทางลงพื้นที่คลังกลางขององค์การคลังสินค้าหรืออคส.ที่คลังพรหมนครหลัง 4 ในอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีเพื่อตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวของรัฐบาลก็พบนะคะว่าข้าวทั้งหมดเป็นข้าวคุณภาพดีมีครบตามจำนวนที่ระบุไว้โดยการลงพื้นที่ตรวจโกดังข้าวครั้งนี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ประกอบการค้าข้าวเกี่ยวกับคุณภาพของข้าวที่จะนำไปเปิดประมูลในตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้ประกอบการค้าข้าวในการเข้าร่วมเสนอราคาซื้อข้าวนะคะในสต็อกของรัฐบาล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวถึงกรณีที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เตรียมเรียกนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเข้าชี้แจงและยื่นเอกสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ในโครงการรับจำนำข้าวในวันที่ 31 มีนาคมนี้โดยเห็นว่าปปช.ควรให้ความเป็นธรรมและโอกาสรัฐบาลในการยื่นเอกสารหรือชี้แจงข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินโครงการรับจำนำข้าวและให้คิดถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับชาวนาซึ่งวัตถุประสงค์การดำเนินการโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลเพราะต้องการช่วยเหลือชาวนาให้มีรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและการดำเนินการก็เป็นไปอย่างถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะ ขอวิงวอนนะครับทางคณะกรรมการปปช.ว่าได้เปิดโอกาสให้รัฐบาลได้นำเสนอ ข้อเท็จจริงข้อมูลให้ครบถ้วน ก็เราเข้าใจว่าดีว่าทางคณะกรรมการปปช.ก็ ต้องการที่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายผู้ร้องคัดค้านไอ้ผู้ที่มากล่าวหาต่างๆ แต่ในขณะเดียวกัน ในฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาคือรัฐบาล และผู้ที่ได้รับผลกระทบก็คือชาวนาเนี่ย ทางปปช.ก็ผมขอวิงวอนนะครับให้ท่านได้ให้โอกาสอันนี้นะครับ นะหวังว่าท่านคงเป็นที่พึ่งของประชาชนชาวนา
อย่างไรก็ตามโครงการรับจำนำข้าวมีมาตั้งแต่ปี 2528 ทุกรัฐบาลก็ดำเนินการโครงการรับจำนำข้าวแต่ในส่วนของราคารับจำนำนั้นส่วนใหญ่จะต่ำกว่าราคาตลาดมีเพียงรัฐบาลชุดปัจจุบันเท่านั้นที่ราคารับจำนำสูงกว่าตลาดซึ่งเป็นการยกระดับความเป็นอยู่ให้ชาวนาอย่างแท้จริงค่ะ